Goblin Cave Medium อ๋อ อันนี้ เดี๋ยว medium ใช่ไหม อันนี้ ใครจะให้แบกก็บอก อันนี้ medium ไป ไม่มีใครเข้ามา นี่ไง 4 คนเลย มาเดี๋ยวแบกหนาเตอะเลยอะบอกเลย ไปครับ ไปผ่าน quest medium กัน เอ้ย ไม่ใช่นี่หว่า 4 คนนี่หว่า ลืม เอามาครบยัง ครบแล้ว ไป let's go let's go ใครจะเข้ามาอีกคนวะน่ะ เฮ้ย มันเต็มเพื่อน เต็มจะเข้ามาไหม medium อันนี้ medium เราจะทำ quest โอ้โห จะไปคูณ4ทำไมแล้ว เราทำ quest สรุปได้อะไรวะเนี่ย เนี่ย medium เร็ว เอาเราไปโหดสุดอีก โอ้โห เฮ้ย แล้วจะได้จะไป quest จะผ่านไหมเนี่ย โอ้ ได้หมด ได้หมด เฮ้ย อะไรวะน่ะ Golden Knight ด้วยเหรอ เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ นี่เลยแนวหน้าต้องเจอ นี่เลย โอ้โห ฮิวกี่ตัววะเนี่ย ฮิวบานเลย เนี่ย อยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อน ไป ลงลุย อยากเจอคนเก่งๆ ต้องไปไลฟ์ TikTok แล้วสิ ถึงแม้คุณหายไปรายวัน แต่มันจะมีบางกลุ่มที่ศรัทธาตัวคุณ โอ้ย ขอบคุณมากๆครับ จริงๆผมไม่ได้มองว่าศรัทธานะ ผมมองว่าเหมือนเป็นเพื่อนกันอะ แบบมาเจอกันก็มาเล่นเกมด้วยกัน มาคุยกันอะไรเงี้ย บางคนไม่ได้มาเล่นก็มาแวะมาคุยกัน ก็ถือว่าเป็น อีกหนึ่งความสุขเล็กๆน้อยๆที่ช่วยฮีลใจให้ผม มีกำลังใจไปทำงานทุกเช้า โอ้โห มันเหมือนพวกไอ้นี่เลยว่ะ พวกม็อบสมัชชาอะไรสักอย่างอ่ะ โอ้โห ดูดิ เหมือนม็อบว่ะ เหมือนแบบ อะไรเนี่ย พี่ไม่เล่นโหมดไม่สิ้นสุดหรอ ยังมันเล่นไม่ได้อ่ะ มันเล่นไปแล้วมันได้ตังค์น้อยอ่ะ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมเคยไปเล่นครั้งหนึ่งอ่ะ แล้วมันแบบ มันผ่านไปได้แค่นิดเดียวอะไรเงี้ย อันนี้ก็เลยแบบมาไล่ผ่านด่านเก็บ quest เก็บอะไรไปก่อน แต่ไอ้พวกแก๊งนี้มันไม่ได้มาเก็บ quest แล้วดิ มันมาพามาเก็บตังค์นะเนี่ย ดูจากทรง เฮ้ย ถ้าจะโหดขนาดนี้ไป map ไอ้นี่เลยดีกว่า map ใหม่อ่ะ ไป map ใหม่ดีกว่า ดูเด็กแต่ละคน โคตรโหดเลย นี่อันนี้ตาไอ้นี่ใช่ไหม ตาเยเกอร์ใช่ไหม เยเกอร์นี่ก็ไม่ธรรมดานะ ไปแอบเติมตังค์ปะเนี่ย เฮ้ย เยเกอร์แอบเติมตังค์เปล่า แล้วใครไม่รู้เนี่ย แม่งตัวทองบานเลย โอ้โห โอ้โห ดูดิ ยับยุยี่เลย กอบบิน โอ้โห เอ้ย อะไรเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้อัปเดตห้องคอสเพลย์ในดิสโอ้ย ดีจังเลย map อะไรพี่ map Units Battlegrounds ครับ อ๋อมี map 8คนด้วยเหรอโอ้โหแทน ได้นะถ้าเกิดมีคนมาเยอะๆก็เดี๋ยวไปลุย map 8คนก็ได้นะเพราะแก๊งเราอย่างเยอะเลยเนี่ยเฮ้ยแล้วเขาเต้นกันยังไงวะทำไมผมเต้นไม่ได้วะเฮ้ย กดไงอ่ะ เต้นไม่เป็นว่ะเซิร์งกันใหญ่เลยเฮ้ย <laughs> สองตัวนี้เขาเซิร์งใหญ่เลยโอ้ดูบอสโคตรน่าสงสารเลยโดนแบบยับเลยอ่ะโอ้โห เละเทะเฮ้ยเราไป map โหดดีกว่าวะไปพวกเราโอ้ได้ตังค์โคตรน้อยเลย 3,000 กว่า โอ้ นี่ไป map โหดเลยดีกว่าอย่างเงี้ย ไหนวะไปไหนละ เฮ้ย เด็กน้อยว่ะมีเด็กน้อยด้วยอ่ะ เด็กน้อยตัวติดเดียวอ่ะตัวโคตรเตี้ยเลยเนี่ยอย่างแคระอ่ะ เฮ้ยเราไป map โหดดีกว่าเมื่อกี้เรามากันเยอะอ่ะเราต้องไป map โหด map ไหนที่เรายังไม่ผ่านบ้าง นี่อันนี้เลย Wizard Tower ไหวเปล่า มา Wizard Tower เนี่ย จะไหวหรือเปล่าเอาแบบ easy ก่อนแล้วกันนะ เออเอาไอ้สองตัวนั้นไปไหนละสองตัวนั้นไปสุ่มของอ่ะ จริงๆผมมี quest ที่จะต้องทำก็คือเนี่ย finish Goblin เนี่ยได้ 5,000 เนี่ย Pet the Fox นี่คืออะไรวะเนี่ย คืออะไรวะ Pet the Fox ไม่รู้จัก อันนี้ finish Wizard Tower แล้วก็ finish Event Forest เอ้ยอันนี้เหรอ Graveyard อันนี้ป่ะเอออันนี้ดิ เอาอันนี้ก่อนแล้วกันอันนี้นี่ เอออันนี้นี่มา เออเอา easy ก่อนไหมหรือว่าเอา medium easy น่าจะผ่านง่ายเอา medium ดีกว่า เออ ให้มิวทำห้องชุมนุมแบบมวยได้ครับก็จริงๆมันก็เป็นดิสของน้องมิวเนาะก็ให้สิทธิ์น้องมิวเต็มที่เลยก็ใครมันไปเอาโหดสุดอีกแล้ววะน่ะ แบบนี้มันจะไหวเหรอเฮ้ยเอา medium ก็พอแล้วโอ้โห นี่ก็โหดเกิน ไปแนวหน้าแนวหน้าผม มาแนวหน้าครับ รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ไฟกระพริบ นี่มี ปืนอะไรพร้อม สับโหยืนกันแออัดยัดเยียด ลุยโหดู เต็มข้อเลยว่ะเฮ้ย โอ้โหอย่างโหดว่ะ เออ มันเป็นยังไงนี้แบบนี้มันจะเป็น <coughs> เหมือนเราไป <coughs> เหมือนเราไปเนี่ยครับไป สุ่มตัวละครหรือว่าไปหาพวกตัวละครเป็นแบบพวก ฮีโร่อ่ะเออแล้วเอามาวางคล้ายๆกับไอ้อะไรนะ ROV อะไรสักอย่างที่มันเอาตัว ROV ไปวางบนกระดานอ่ะแล้วก็ปล่อยให้มันตีกันเอง จริงๆมุมหนึ่งมันก็คล้ายๆเกมหมากรุกนะเกมเนี้ยการวางจุดต่างๆต้องวางให้ถูกต้องการ เอาเลือกตัวละครมาต้องให้แบบ support กันมันถึงจะ มีประสิทธิภาพสูงสุดนะ เออ มันก็จะนัวๆดีแต่เกมนี้มันตรงไหนรู้ไหมตรงตีบวก <laughs> เนี่ยพอเวลา up level อะไรเงี้ยต้องมาลุ้นว่ามัน up ติดหรือเปล่าว่า up ไม่ติดนี่ก็หมดตัว แล้วก็เวลาแบบสุ่มพวกกล่องอะไรพวกเนี้ยมันก็เพลินดีเหมือนกัน ไอผมก็พวกสายการพนันด้วยดิ จริงๆไม่ได้ตั้งใจจะเล่นจริงจังนะแต่แบบบังเอิญเปิดตัวได้แบบตัวโหดอ่ะเนี่ยได้มาแบบตัวสีแดงตั้ง3ตัว อ๋อทำให้พี่กับผู้ติดตามของพี่ มันคืออะไรอ่ะชุมนุมแบบมวย คืออะไร ทำห้องชุมนุมแบบมวยไม่ใช่ว่าห้องแบบ ไอ้นี่เหรอห้องจองกฐินอะไรเงี้ยเหรอไม่เอานะ เมื่อก่อนจำได้เลยในแชทนี่มันจองกฐินต่อแถวต่อคิวกันยาวเหยียดมากเลย นัดกันมาแบบลุมสกรรมมิสเตอร์เออะไรเงี้ยไม่ได้หลับไม่ได้นอนอ่ะยันตีหนึ่งอ่ะกว่าจะจบ เฮ้ยเอาว่ะพวกเรา เอาเรื่องว่ะพวกเรามาได้ไกลว่ะ น่าจะถึงบอสอยู่นะเนี่ยน่าจะไหวอยู่ ยังไงขอบคุณน้องมิวมากนะครับที่อุตส่าห์ทำ Discord ให้ จริงๆก็ทำเป็นแต่ เราแค่สร้างเป็นอ่ะแต่เราดูแลไม่เป็นทำบอททำอะไรพวกนี้ทำไม่เป็น ก็เลยแบบไม่ได้ทำ จริงๆมีดิสส่วนตัวไออันนั้นแหละเอาไว้แบบเล่นกับพวกสตรีมเมอร์ด้วยกันอะไรเงี้ยเผื่อเวลาเล่นเกมไหนที่ต้องเปิดไมค์คุยกันอะไรเงี้ย นัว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 งานนัวงานนัว เฮ้ยไอตัวนี้มันโหดว่ะ โคตรหนาว่ะเฮ้ย เราจะไหวกับบอสไหมเนี่ยดูแล้วบอสแม่งท่าทางจะโหดว่ะเฮ้ย ไหวปะเนี่ยโอ้ยบอสพี่ไม้ว่ะตัวเบอเริ่มเลยลุยพวกเรา ไหวปะวะเฮ้ย ลุยเฮ้ยโอ้โหไอตัวนี้มันใช้ได้ว่ะ อัศวิน Golden Knight เนี่ยอัศวินสีทองเนี่ยมันถึกว่ะเฮ้ย โอ้แต่บอสตีแทบจะไม่เข้าเลยว่ะเฮ้ย เฮ้ยเราจะม่องแล้วนะเฮ้ย เอาสวยแล้วสวยแล้วว่ามันกวาดลานเฮ้ย โอ้โหมันกวาด โอ้ย ขิดโอ้ยโอ้ยโดนไล่ตบโอ้ยหมดแล้วหมดโอ้โหเอ้ยไม่ผ่านว่ะ ต้องไป easy ว่ะพวกเรา เราไม่ไหวว่ะ ที่ตามพี่เอน่าจะถึง100,000 5 ปีข้างหน้า เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ นี่ก็1 ปีแล้วนะ5 ปีมันเร็วมากเลยนะ โอ้ยมองเท่งเลยว่ะเฮ้ยเราต้องไป easy ว่ะ เราไม่ไหวว่ะ